ไม่ตรงปกอย่างแรง ใหญ่กว่าที่เราคิดไว้นะโหมันจะใหญ่ไปไหนเนี่ยราคาดีมากถูกมากใหญ่ด้วยงำแบบสะใจอะโอ้ยเสียดาย อ่ะเลิกนะ สวรรค์ของเรา ห้าปี Amazing มาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องกัสจัง จีร่าค่ะ วันนี้มาพร้อมกับความสดใสระดับ สิบ ริกเตอร์นะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันที่มากินอาหารโปรดนั่นก็คือซูชินั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะกัสจังอยู่ที่ร้านใกล้บ้านมากซึ่งงงตัวเองมากว่าทำไมฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าร้านใกล้บ้านมีร้านแบบนี้ด้วย นั่นก็คือร้าน The Gallery Sushi Bar and Izakaya นั่นเองนะคะ ซึ่งร้านนี้เขาบอกเลยว่าเป็นร้านซูชิที่กัสจังเห็นรีวิวแล้วแต่ละชิ้นเนี่ยมีคำที่ดูใหญ่บึ้มๆมากๆเลย แล้วราคาเนี่ยก็ไม่แพงด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านกันเรียบร้อย ก็คือบรรยากาศของร้านนะคะเขามี story แบบนี้ค่ะ เชฟเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ เคยเป็นเชฟที่ชิคาโกมาก่อนนะคะ เขาก็เป็นเชฟของซูชิบาร์นั่นแหละที่ดังที่สุดที่นั่นเลยนะ แล้วก็ทำมาทั้งหมด สิบ ปีค่ะ แล้วเขาก็เบื่อเนาะย้ายกลับมาประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้มาเปิดร้านของตัวเองนะคะ ที่ลาดพร้าววังหินแห่งนี้นะคะ ซึ่งที่มาของร้าน The Gallery Sushi Bar นะคะ ก็คือเหมือนว่าเขาต้องการให้ร้านของเขาเหมือนเป็นแกลเลอรี่ของซูชิ คือเหมือนเป็นศิลปะอ่าเป็นงาน art นะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าการเสิร์ฟซูชิอ่ะจะไม่ได้เป็นแค่การกินซูชิทั่วไป แต่ว่าแต่ละจานเนี่ยก็จะมี decoration การตกแต่งที่สวยงามดูเป็นศิลปะจริงๆนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนได้รับประทานอาหารไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้เห็นศิลปะของอาหารไปด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานึกถึงพวกอาหารที่ตกแต่งเป็นศิลปะ ส่วนมากจะเป็น fine dining ใช่ไหม แต่ว่าราคาของที่เนี่ยที่เราเห็นมาจากรีวิวก็คือมันเป็นราคาที่ถูกมาก เอาจริงๆรู้สึกว่าถูกกว่าราคาร้านซูชิทั่วไปด้วยซ้ำอ่ะ แต่ว่าให้เยอะมากแล้วก็ดูสวยงามกว่ามากๆเลย แต่ส่วนรสชาติเรายังไม่รู้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของเรา เราก็เลยตัดสินใจแล้วว่าโอเค story ดูน่ารีวิวมาก รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะคะไปเลยไป ทุกคนค่ะ คือดูจากอาหารนะ จะบอกเลยว่ามีความรู้สึกว่าไม่ตรงปกอย่างแรง รู้สึกว่าตรงปกไหม
โอ้ยใหญ่เกิน
<laughs> คือมันใหญ่กว่าที่เราคิดไว้นะ คือตอนเห็นรูปเราก็ว่ามันใหญ่มากแล้วอะแต่พอเจอจริงๆคือแบบโหมันจะใหญ่ไปไหนเนี่ย แล้วเอาตรงๆนะคะ ก็คือเราก็ได้สั่งพวกเมนู signature ที่แบบไม่มีในเมนูด้วย แล้วบางเมนูบอกเลยว่าด้วยความที่เขาใหญ่ทุกอันน่ะ พอเรามาดูเฮ้ยเราสั่งอะไรไปบ้างวันนี้เพราะว่ามันใหญ่เหมือนกันทุกอันมันล้นทะลักไปหมดจนจำไม่ได้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ก็เลยเราถือโอกาสขอถามเชฟเลยละกันเพราะเราจะไม่จำนะคะ เราจะกินอย่างเดียวนะคะ ก็ขออนุญาตเชฟค่ะวันนี้เชฟอยู่ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้เลยว่าเป็นเชฟเพราะว่าหนูเห็นนี่ เห็นในหน้าแรก <laughs> มาเป็นพระเอกมาเลยนะคะนี่หน้าเมนูเลย
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะรบกวนเชฟอธิบายแต่ละจาน แล้วก็เชฟจำราคาได้ไหมคะเนี่ย
ราคาพอจำได้ครับ
พอจำได้อยู่เนาะอ่ะเอาอันที่จำได้ก็ได้แต่ว่า
ครับผม
หลักๆเนี่ยคือเราถ่ายเมนูให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแต่ละจานเนี่ยราคาเท่าไหร่บ้างนะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่าโอ้โหราคาดีมากอ่ะงั้นรบกวนเชฟอธิบายหน่อยค่ะ
ครับ ได้เลยครับ อย่างจานสีแดงก็จะเป็นเมมากิ signature ของที่ร้านเราอันนี้คือ
ค่ะ
Chaos นะครับ ข้างในจะเป็นกุ้งเทมปุระตัวนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งที่มันชื่อ Chaos คือมันจะเป็นความวุ่นวายเวลาอยู่ในปากเรา
ค่ะ
ก็คือจะเป็น roll ที่มีรสชาติเผ็ดร้อนแต่ว่าซอสทุกอย่างของร้านนี้เป็นซอสที่ปรุงเอง
อ๋อ อ
ตัวที่สองนี่ก็คือฮักฮักนี่ก็คือเจ้ายักษ์เขียว
ืม อืม
เป็น roll ที่ใหญ่ที่สุดของที่ร้าน ข้างในจะเป็นปูนิ่มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกุ้งเทมปุระ แล้วก็ top ข้างบนด้วยวาซาบิ mayo มากิตัวต่อมาก็เป็น signature ที่ขายดีที่สุดของร้านเราก็คือ
คือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Gallery Scallop ด้านบนเนี่ยจะเป็นหอยโฮตาเตะนะครับ แล้วก็ mix กับซอสของที่ร้านเหมือนกัน อย่างกุนกัง plate เนี่ยก็คือมีสีหน้าข้างบนก็จะเป็น spicy tuna spicy scallop spicy อุนากิแล้วก็เป็น spicy salmon
อันนี้เอาจริงๆหนูจำราคาได้สามเก้าเก้าเยอะมาก
ใหญ่มาก ก็คือที่นี่
ใหญ่มาก
สองสองตัวนี้ก็จะเป็นซาชิมินะครับก็เป็นปลาที่ทางร้านจัดมาเป็นเซต
ค่ะ ค่ะ
อย่างตัวนั้นก็จะเป็นโฮตาเตะ scallop ที่ร้านนี่จะใช้ไซส์ใหญ่ที่สุด
เราตื่นเต้นกันมากเลย
เชื่อเลยใช่เพราะว่าบ้านเราชอบทานโฮตาเตะมากคือหนูเคยเจอแค่แบบประมาณที่สองที่แต่เป็นร้านโอมากาเสะที่ราคาแบบสามสี่พันอัพนะ
ครับ ครับผม ครับ
ไซส์เนี้ย
จานนี้ห้าร้อยหกสิบบาท
โอ้โห
ก็คือเป็นไซส์ใหญ่สุดสามตัวเต็มๆเราไม่เอามาแบ่งเป็นสามชิ้นแล้วบอกว่าเป็นสามตัวไม่ทำคือทั้ง
สามตัว
อันนี้
ตัวหนึ่ง
ตัวเลย
คือตัว
ทั้งตัวเลยฮะ
ตัวหนึ่งคือเป็นแบบสองชิ้นอย่างนี้อันนี้ความรู้ใหม่นะนี่เพิ่งรู้เหมือนกันไม่เคยทราบมาก่อน
ใช่ อย่างบางที่เขาเขาเขาจะตัดแบ่งครึ่งครับผม
ก็เท่ากับว่าเหมือนเราได้เป็นแบบแซนด์วิชโฮตาเตะประมาณหกชิ้นถูกมากใหญ่ด้วยค่ะต่อเลยค่ะค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็จะมาเป็นเป็นบาระด้งสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มัน mix มีทุกอย่างอยู่ในจานเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนสองตัวนี้ก็จะเป็นอานาโกะเป็นปลาไหล
อือหือ
ทะเลญี่ปุ่นที่นี่ก็จะใช้ไซส์ใหญ่สุดเหมือนกัน
ใหญ่มาก
แล้วก็จะให้ทั้งตัวเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อย่างชิ้นนี้ก็สองร้อยแปดสิบบาท
อื
แล้วนั่นก็จะเป็นฟัวกราก็เป็น signature ของที่ร้านเหมือนกัน
ม โอ้โห อันนี้ใหญ่มากฟัวกราเนี่ยใหญ่เท่ามือแล้วดิฉันเนี่ยอ้าปากไม่ค่อยได้ทุกคนก็รู้ว่าจังอ้าปากไม่ค่อยได้แล้วก็กำลังคิดว่าทำไมเพิ่งมารู้จักร้านนี้ตอนที่อ้าปากไม่ค่อยได้เพราะว่ามันควรจะกินไปแบบงำแบบสะใจอะโอ๊ยเสียดา
ก็คือ ครับ ครับผม นี่ก็คือเมนูทั้งหมดของเรานะครับอ๋อตรงนี้จะเป็นแซลมอนเซตเนาะที่ร้านก็จะเสิร์ฟแบบนี้ปลาก็จะชิ้นใหญ่กว่าที่อื่นหน่อยลองมาทานดูได้ครับแล้วจะรู้ว่าเออมันไม่ตรงปก
ย ค่ะ อืม เพราะว่าอันนี้แหละเห็นแบบเพื่อนเช็คอินแล้วเราก็
ครับ
อุ้ยทำไมมันชิ้นใหญ่ดูน่ากินแต่เห็นของจริงคืออุ้ยใหญ่ยิ่งกว่านะคะแล้วก็ดูน่าทานมากๆพอได้ยิน
ครับผม
story จากเชฟอีกยิ่งรู้สึกว่า
ครับผม
ไม่ได้เป็นแค่แบบเหมือนทำมาสวยๆมาโชว์แต่แบบมีความใส่ใจในเรื่องของรสชาติด้วยงั้นรบกวนอันเนี้ยหนูเป็นคนสั่งเองเพราะว่า
ครับ ครับผม อันนี้เป็น oyster shooter
อ่าเพราะว่าหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความรู้สึกเหมือนเป็นการแบบเปิดรสชาติเหมือนโอมากาเสะอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ถูกต้องครับจริงๆแล้วตัวนี้มันจะเป็นมันจะเป็นตัวที่คนที่ทานอาหารญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสั่งก่อนเพราะตัวนี้มันมีรสเปรี้ยวของพอนสึมีซอสฮิโนโมโน่ทำให้เปิดปุ่มรับรสทำให้เรารับรสของของปลาของของมากิของทุกๆอย่างที่อยู่บนโต๊ะในในในคำต่อๆไปได้ดีขึ้น
เอ อ่าฮะ yeah ค่ะ ขอเปิดด้วยตัวนี้ก่อนเลยกันขอบคุณเชฟมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับยินดีครับยินดีครับ enjoy ครับ
ขอบคุณค่ะอุ้ยเอาจริงๆทุกคน คือแบบพอจะกินแล้วรู้สึกได้ว่าแบบมันจะแบบ น้ำลายขึ้นอะเข้าใจว่าน้ำลายสออะแล้วแบบขนลุกเลยเนี่ยอันนี้เราเราหยิบออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าเราหยิบออกมากันนะกลิ้งมา อ่ะเริ่มนะ รู้สึกแบบ refresh เลยเนาะอันนี้คือเปิดต่อมรับรสมากค่ะทุกคน แล้วจะบอกว่ามันเป็นเมนูที่กินแล้วแบบมันรู้สึกมันเป็นอะไรที่ดับเลี่ยนอะเพราะว่าพอนสึมันสดชื่นนะเนาะอ่างั้นเรามาชิมกันพอจะเตะอันนี้ก็คือไซส์ใหญ่มากจริงแล้วนะ หืม
ใหญ่
ใหญ่มากดูแก้มเลย คือกัดออกไปแล้วมันแบ่งไปสองข้างอ่ะหืม
สวรรค์ของเรา
มันอยู่ไกลบ้านเรามากเลยอ่ะเราพลาดได้ไงเพราะว่าจริงๆราคาคือถ้าให้คิด จริงๆเลยอ่ะที่คนบางคนอ่ะถูกแพงไม่เท่ากันสำหรับกัสจังอ่ะถือว่าราคาไม่ได้ถูกธรรมดานะถูกค่อนข้างมากคุณภาพวัตถุดิบที่ใช้ ไซส์ของเขา เออคือมันก็จังว่ามันถูกค่อนข้างแบบไปถึงถูกมากอ่ะอืมเทียบไปดูนะที่บอกว่าโฟกัสเท่ามือใหญ่มาก โหใหญ่แล้วหนาด้วยทุกคนดูสิ ขนาดก็ต้องตัดออกมาแล้วนะคะน้องคือแบบไส้เยอะมากเกลียดอ่ะจะกินยังไงดีเนี่ย ใหญ่เหลือเกิน
ได้ไหม
น้ำซอสหวานอร่อยมากผักกาดเธอต้องชอบอันเนี้ย
หนูชอบที่เหมือน
รสชาติคือบางท่อนอ่ะมันก็จะมีความกรอบๆของหนังด้วยไงฟัวกราที่อร่อยคือมันต้องชุ่มเว้ย
อืมน้ำซอสอร่อยมาก
ใช่ไหมบอกแล้วน้ำซอสอร่อยนี่ปกติบางคนไม่กินฟัวกรา
ดูมันนุ่มๆเมื่อกี้นี้ลองชิมน้ำมันแปลกมันอร่อย
ชิมเลยจ้า เอาว่าว่า เฮ้ยทุกคนเราทำยูทูบมากี่ปีห้าปีมันมีไม่เคยเปิดใจ ยอมกินเลยนะเนี่ย Amazing มากนี่ดูดิ กระทั่งกินไปหลายคำมากแล้วนะแล้วยังอยู่อ่ะคำใหญ่ขนาดนี้ดูดิ ใหญ่ไหมนะ เขาบอกว่าอันนี้จะมีความแบบวุ่นวายนะคะจานแดงเนี่ยมีความวุ่นวายเผ็ดๆ spicy ซนๆนะคะก็เป็นเหมือนกับจังนั่นเองนะคะส่วนเมนูนี้นะคะฮักนะคะก็คือยักษ์ใหญ่นะคะอันนี้ก็คือลุงเองนะ <laughs> มาค่ะอ่าหนูตักให้ลุงก่อน
ครับขอบคุณครับ
ครับ ราคาถูกไม่พอรสชาติดี อร่อยทุกจานเลยนะที่กินมาเนี่ย
อืม อืม
โอ้
คือเคี้ยวเข้าไปนี่ไปเจอหอมละมุนแบบบอกไม่ถูกนะฮะ
คือลุงไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้ใช่ไหม
นะ
ผักกาดเป็นไง
อร่อยมากหนูชอบหนูแบบตามหาร้านที่มีชีสนานมาก
แล้ว
หนูพูดกับพี่จังมาหลายปีแล้วว่าแบบพี่จังหนูอยากกินซูชิที่มันแบบโรลที่มีชีสข้างในเพราะว่าเคยกินแล้วอร่อยมาก
แล้วตอนนั้น
แล้วตอนนี้ประกาศจะสื่อว่าหนูชอบมากอีกชิ้นหนึ่งของพี่หนูขอได้ไหม
ก็เดี๋ยวชิม signature อีกอันหนึ่งตัว spicy
กองทัพ
ความกระจังจีร่านะคะ ปกติเรากินแบบนี้เราจะเคยเจอแบบ spicy roll ที่มันจะ รู้สึกว่าเป็นเหมือนซอสที่มันเผ็ดไปเลยแต่ว่าของที่เนี้ยเรารู้สึกว่ารสชาติเขาต่าง ถ้าใครชอบกิน spicy roll มากินที่เนี้ยน่าจะรู้สึกว่ารสชาติอะต่างไม่เหมือนนะแบบทำเองไงแล้วมันมีความหวานหวานเปรี้ยวๆนะติดปลายลิ้นอะ จริงๆหนูเริ่มท้อใจแล้วมันชิ้นใหญ่มาก
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นลุงนะลุงนะคนเดียวเนี่ยสี่ก้อนเนี่ย อิ่มเลยอะ ใหญ่มาก
ลุงหนูสองก้อนหนูก็อิ่มแล้วเนี่ยมันคือเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลยอะมาต้องเลือกคนละอันกันแล้วแหละ
ดูท่าทางมันน่าจะเป็นที่แบบที่สัมผัสเนื้อมันคือเนื้อมัน นุ่มนุ่มแบบละลายในลิ้นน่ะ
มาแล้วโฟกาขอบคุณค่ะ อันนี้คือแบบใครไม่เคยได้ลองช็อต feeling ของโอมากาเสะแนะนำเพราะว่าที่นี่มีนะคะซึ่งส่วนใหญ่ร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ได้มีกันเพราะว่ามันเป็นความฟิวชั่นจริงๆนะคนที่จะทำช็อตพวกตัวเนี้ยได้คือจะต้องแบบเออมีความเชี่ยวชาญในการ mix จริงๆไม่งั้นเปรี้ยวไปเค็มไปถ้าเกิดซดไปตายพอดีเค็มปี๋อย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะคะ
เชี่ยวชาญในอาหาร
ของเขานี่มันเข้ากันเลยฮะ
อันแน่
เปิดอันนี้นะฮะเมื่อกี้เห็นเขาโอ้โหหนุบหนับหนุบหนับนะฮะขอแค่นี้แล้วกันมา
อันแน่
ลุง ลุงจะกลับไปกินตับที่บ้านไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ไงลง
แบบรสมันหวานละมุน
ค่ะ
แล้ว เคี้ยวไปเนี่ยมันแบบ โอ้ยบรรยายไม่ถูก
เฮ้ยวันนี้ลุงบรรยายอะไรไม่ถูกเลย
เออบรรยายไม่ถูกเลยเนี่ยมัน
แต่ลุงมีความสุขเหรอโอเค
นะมีความสุขอร่อยมาก
นี่ไข่ก็คือล้นมาก จะกัดยังไงดีเนี่ย
ได้ไหม
ดูดิ
ไม่ได้
ต้องเล็ม
ค่อยๆเล็มค่อยๆเล็ม
อืม
ตอนนี้
เลยเกือบได้แล้ว
สู้สู้ชีวิต กิคุระคือ ไม่เค็มปี ไม่หวานจ๋าและมีความมันๆคือมีความแบบคืออร่อยอะกำลังแบบอร่อยเลยอะใช่
หอมด้วย
<sighs> ทุกคนไม่ต้องเหนื่อยไปเพราะว่าตากล้องเรายังไม่ได้กินอ่าเรามีผู้ช่วยจะยกหน้าที่ให้ตากล้องแล้วนะคะพร้อมไหมคะ พร้อมมาก <laughs> พร้อมมาก
มา
นี่คนเขาอ้าปากได้เขาทำกันอย่างเงี้ย
เออโอ้ ติดคอตาย
ตะเกียบแล้วกระทุ้งมาเลย เอาบ้างนะ
อืมใหญ่มากกุ้งใหญ่มาก
ไม่ยอมค่ะคนนี้เขาไม่เคยยอมกันนะคะ ใช่
รสชาติ
พี่กาเคยมี feel นี้ไหมไม่ชอบให้ร้านที่เรากินอะดังอะ
มีสิก็กลัวไม่ได้กินไง
เมื่อก่อนเราไม่ต้องต่อคิวอะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ต้องต่ออย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่กลัวแต่ก็แต่ก็มีน้ำใจอยู่เออเดี๋ยวคนดูหาว่าไม่มีน้ำใจ
อื ม
โอเคทุกคนค่ะวันนี้จะบอกว่าอร่อยมากจริงๆคือทุกเมนูที่กินกระจังรู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็ราคาสำหรับกระจังนะคะอย่างที่บอกคือรู้สึกว่าถูกกว่าคุณภาพแล้วก็ปริมาณที่เขาให้คือราคาเขาอาจจะขายเหมือนแบบราคาเบสิกที่แบบหลายๆร้านขายทั่วไปหรือว่าอาจจะถูกกว่านิดหน่อยแต่ขอบอกเลยว่าปริมาณไซส์แล้วก็คุณภาพของเขาอะสูงกว่ามากเลยนะคะถ้าเทียบจากเราเป็นคนชอบตะลุยกินอะเราก็เชียร์ว่าที่นี่แบบเลิศจริงๆ work จริงๆก็อยากให้มาลองดูนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับร้าน The Gallery Sushi and Izakaya นะคะนี่ก็ผักกาดนะคะนั่งเมาส์กับพี่เชฟเจ้าของร้านอยู่โหเมาส์มอยกันเมามันเลยก็คิดว่าได้ละในร้านประจำละต่อไปก็คงมีการมาแบบ กันด้วยอะไรอย่างงี้ <laughs> ได้เพื่อนใหม่แล้วไงโอเคค่ะรายละเอียดร้านเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้อีกทีนะคะสำหรับใครที่อยากตามรอยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่นะคะช่องกัสจัง จีร่าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างด้วยค่ะบ๊ายบาย